ตู้ที่แปดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อันนี้เป็น เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะครับ สวยมากครับ
บอกให้เอาเลขสอง ไม่เอาเลขสองเลยอ่ะ เอาไม่เอาไม่ลงใส่ตรงกลางเลยใส่ไปตรงกลางอ่ะ ใส่ไปกลางเลย ข้างล่างดิข้างล่าง เอาติดเลยติดรถเลย เอามา
ยางสวยครับ สวยงามครับคันนี้ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เกียร์สิบสอง เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เกียร์สิบสองครับ กระจกแตกเรียบร้อยไปแล้วครับ
เอาเติมลมเลยอย่าล่างไปล่าง เติมลมเลย
ตู้ที่แปดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้เป็น New Holland ที เอส ที เอส หนึ่งร้อย นะครับ เกียร์ สิบสองคูณสิบสอง ธรรมดาไม่มีไฟฟ้านะครับ หายากนะครับเกียร์
เฮ้ยเรียนเนี่ยวันเนี้ย
สิบสองคูณสิบสอง
เรียนไหม เติมลมก่อนไหมนะเดี๋ยวจะหลุดขอบไหม
ลงไปเดี๋ยวไว้
ถอยมาหน่อยเดี๋ยวเติมลมได้ก่อน
เดี๋ยวได้จะดีแล้ว
มันจะหลุดขอบเนี่ยพี่หนุ่ม เติมไหม เติมแป๊บเดียว
เอาออกมาหน่อย
เอสร้อยครับ
เอามาเดี๋ยวใส่ลมไม่เถอะ เฮ้ยเอาใส่
ที เอส หนึ่งร้อยอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะครับ ที เอส หนึ่งร้อย ที เอส หนึ่งร้อยสี่สูบเทอร์โบหนึ่งร้อยแรงม้านะครับ เกียร์สิบสองคูณสิบสองนะครับ ลงครบแล้วนะครับสี่คัน ที เอส ร้อยเกียร์สิบสองสองคันนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดสี่ศูนย์เกียร์สิบสองสองคันนะครับ เกียร์สิบสองล้วนๆเลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ รุ่นนิยมหายากนะครับ รุ่นนิยมหายากนะครับ นานๆจะเจอนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาลองชมได้นะครับ เกียร์สิบสองล้วนๆทุกคันเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับรถเล่นรถเกียร์สิบสองนะครับ รุ่นยอดนิยม
ที่เหลือนี่เดี๋ยวลง
ใส่ผม
ไปใส่งาน